อั้มพัชราภา ภาพเซตนี้ทำใจละลาย สวยสไตล์สาวเกาหลี แน่นอนค่ะว่าไม่มีใครไม่รู้จักเธอคนนี้อย่างแน่นอน อั้มพัชราภาชัยเชื้อนางเอกดังเบอร์ต้นของเมืองไทยที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน ถึงแม้ว่าช่วงนี้เราจะไม่ค่อยได้เห็นผลงานของเธอผ่านจอแก้วเท่าไหร่ แต่ก็ชมภาพสวยๆแซ่บๆให้หายคิดถึงกันผ่านอินสตาแกรมอย่างล่าสุดสาวอั้มก็ได้โพสต์ภาพในคืนดินเนอร์ฉลองวันเกิดคุณแม่ของพก ซึ่งสาวอั้มมาในชุดเดรสสั้นรัดรูปสีน้ำตาลเผยให้เห็นหุ่นชัดเป๊ะจนใครๆก็อิจฉาและต่างกดไลค์ชมความสวยเป๊ะของเธอ สวยปังดุจสาวเกาหลี จะสวยขนาดไหนไปชมกันจ้า